ในฟิล์มเนี่ยวัสดุสีเงินที่เป็นโลหะเนี่ยจะมีการทึบแสงจะเป็นสีขาวเข้มอย่างนี้นะฮะ ขาวเข้มอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาอุดไปตอนแรกก็อุดคงอุดเต็มหน้าฟัน ปรากฏว่าใช้งานไปใช้งานมาเขาไปกัดแล้วมันแตกมันบิ่นมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะแหว่งอย่างนี้ฮะเห็นไหมฮะ ลักษณะฟันที่บิ่นแตก เคยอุดมาแล้วบิ่นแตกเพิ่มแบบนี้ มักจะอุดไม่ค่อยอยู่แล้ว ลักษณะการเกิดหลุมแตกแบบนี้นะฮะ ในเมื่อมันอุด เพราะว่าเนื้อฟันที่เหลือเนี่ยมันค่อนข้างเหลือบางละ มันไม่สามารถที่จะกรอให้มันเป็นกล่อง ให้วัสดุอุดมันยังอยู่ได้ มันเหมือนหลุมมันเนี่ยมันเป็นการฉลับ มันจะมีการเปิดของหลุมทำให้วัสดุอุดเนี่ยมันโอกาสแตกง่ายแล้วก็หลุดได้ง่าย ลักษณะเคสแบบนี้ส่วนใหญ่จะต้องจบด้วยการครอบฟัน หรือไม่ก็ทำ inlay onlay อย่างที่บางคนเคยได้ยินหมอฟันพูดก็คือ ใช้วิธีการกลึงชิ้นงาน เป็นชิ้นงานเทียบเท่าวัสดุอุดจากข้างนอก แล้วเราก็มาแปะ นะครับ หรือว่าคุณก็ทำครอบไปเลยทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นพิจารณาก็แล้วแต่เคสไปเคสไปว่าเคสไหนน่าทำ inlay onlay หรือว่าเคสไหนน่าทำครอบฟัน